สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ จากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ วันนี้นะคะมี topic ดีๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน แต่อาจจะแบบว่าดราม่านิดนึงนะคะ ชื่อ topic Random คือ ความสัมพันธ์ที่ยากจะหักใจลืมระหว่างคุณกับเขาคือเรื่องอะไร ทำไมคุณสองคนถึงตัดกันไม่ขาด move on เป็นวงกลม ความผูกพัน ความสัมพันธ์ที่ยากจะหักใจลืมระหว่างคุณกับเขาคือเรื่องอะไร สับไพ่ไว้แล้ว 10 ใบ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ใบแรกนะคะ ความผูกพัน ความสัมพันธ์ที่ยากจะหักใจลืมระหว่างคุณกับเขาคือเรื่องอะไร ให้ไพ่บอกทีค่ะ Four of Wands สี่ไม้ ความผูกพันที่คุณกับเขาเหรอคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคู่รักคู่ชีวิตที่ร่วมเรียงเคียงหมอน แต่งงานกันมีเป็นครอบครัวกันมาแล้ว แล้วก็พังด้วยอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่อาจจะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ สี่ไม้คืออุปสรรคทั้งหลายแหละที่เข้ามาประดังในชีวิตคุณกับเขานะคะ คุณกับเขาอาจจะมีลัคนาราศีที่เกิดในวันที่ 4 นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเลิกลากันไป 4 เดือน 4 ปี หรือว่าเกี่ยวกับเลข 4 นะคะ เขากับคุณอาจจะรู้จักกันแต่งงานกันหรือว่ารักกันใดๆในวันที่ 4 นะคะ ตอนนี้นะคะคุณกับเขานะคะ ไม่ว่าจะจบกันไปเลิกลากันไป แต่ว่ามันยังมีเรื่องที่จะต้องแบบพูดคุยกันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องลูกเรื่องครอบครัว เรื่องญาติพี่น้องใดๆก็แล้วแต่ เพราะว่าในภาพมีเด็กมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รายล้อมนะคะ เรื่องบางเรื่องนะคะที่คุณกับเขาไม่สามารถจะบอกใครได้ ญาติพี่น้องใดๆก็แล้วแต่ทุกคนรับรู้แค่ว่าคุณสองคนเลิกกันจบกัน แต่ว่าสิ่งที่ยากจะหักใจลืมของคุณก็คือยังคงรักคิดถึงกัน แล้วก็ยังนึกถึงหวนนึกถึงเรื่องราวในอดีตอยู่นะคะ คุณสองคน คนภายนอกอาจจะมองว่าจบกันไปแล้วเด็ดขาดฟาดฟันแทบจะหั่นห่ำหยุมหัวกันใดๆก็แล้วแต่ แต่ลึกๆคุณสองคนยังมีความรู้สึกลึกซึ้งผูกพันแล้วก็ห่วงใยกันอยู่นะคะ ความรักที่ซ่อนอยู่ห้วงลึกในหัวใจมันยังมีด้วยกันอยู่ทั้งคู่เลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ที่ยากจะหักใจลืมระหว่างคุณกับเขาคือเรื่องอะไร ทำไมจบกันไม่ได้ ตัดไม่ขาดพิศวาสฆาตกรรมยังอยู่ Page of Wands เด็กถือไม้ คุณกับเขานะคะ อาจจะเคยมีความฝันร่วมกัน อาจจะแบบ <coughs> พูดคุยเรื่องสร้างอนาคตร่วมกันใดๆก็แล้วแต่ แล้วมันก็พังลงค่ะ มันเกือบจะไปถึงปลายฝัน แต่ว่ามันก็พังลง เขาอาจจะแบบไปนอกใจคุณ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเบื่อในสิ่งที่เขาเป็น อาจจะแบบว่าทะเลาะกันทุกวัน กลับมาก็ทะเลาะกันทุกวัน ภายนอกคุณพยายามที่จะประคองความรักครั้งนี้แล้ว คุณสองคนพยายามที่จะประคองความรักครั้งนี้แล้ว ให้คนรอบข้างมองว่าโอเคมันไปต่อได้ เรื่องไหนยอมได้ก็ยอม แต่ว่าตัวคุณเองและตัวเขาก็คือเหมือนได้ตกลงกันว่าขอจบดีกว่า เพราะว่าถ้าไปต่อมันก็ยิ่งเจ็บยิ่งฝืนอยู่กันไป มันก็มีแต่เรื่องทุกข์ใจตรมใจนะคะ คุณกับเขาหลังจากเลิกลากันไป แต่ว่าความลึกๆคือแบบบางทีก็จบแบบงงๆ เลิกกันไปแบบงงๆว่าเฮ้ยบางเรื่องมันน่าจะพูดคุยกันได้ แต่คุณสองคนเลือกที่จะไม่คุยหายไปจากชีวิตกันและกันนะคะ ใบต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ที่ยากจะหักใจลืม ทำไมถึงลืมไม่ได้ เพราะอะไร เรื่องอะไรที่คุณสองคนลืมกันไม่ได้นะคะ Queen of Cup เขาอาจจะมองว่าเขารักคุณอยู่เลย แต่ว่าคุณก็ไม่โอเค คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก อาจจะเป็นแบบว่าเป็นผู้นำครอบครัว หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนหาเงิน หรือคุณก็หาเงิน แต่คุณก็คือดูแลบ้านดูแลทุกสิ่งอย่างให้เขา จนเขามองว่าคุณเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ในชีวิตเขา คนคนนี้อาจจะทำให้คุณเจ็บใจ ปวดหัวใจ ก็เลยไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่คุณจบไปแล้ว เขายังมองว่าคุณเป็นราชินีเหรียญ ราชินีถ้วย เขาอยากได้ถ้วยจากคุณ แล้วก็อยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณเช่นเดิม แต่คุณก็นิ่งเงียบ มีอีโก้ มีความแบบคุณสร้างกำแพงในตัวคุณเองอะค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณยากจะหักใจลืมระหว่างคุณกับเขาก็คือ ไม่ว่าคุณจะพยายามที่ทำอะไรให้มันแบบหมดไปวันๆ move on ใดๆก็แล้วแต่ แต่เวลาที่คุณอยู่คนเดียวนะคะ คุณก็ยังคิดถึงคนคนนี้อยู่เสมอ เพราะว่าถ้วยหรือว่าหัวใจที่เขาเคยมอบให้คุณมันยังลึกซึ้งอยู่ในความรู้สึกคุณน่ะค่ะ ตอนนี้คนคนนั้นของคุณเขาอาจจะหายไป ไปคบใครหรือว่าไปคุยกับใครใดๆก็แล้วแต่ แต่ความรู้สึกที่คุณมีให้เขามันก็คือไม่จางหายไปนะคะ คุณก็ยังนั่งแบบ กุมความรู้สึกความรักที่มันมีอยู่ข้างในไว้ข้างใน แต่ว่าภายนอกคุณอาจจะดูแบบทำให้คนเห็นว่าคุณมีกำแพง คุณเก่ง คุณมีอีโก้ คุณแบบไม่ไปต่อใดๆก็แล้วแต่นะคะ ความผูกพัน ความสัมพันธ์ที่ยากจะหักใจลืมระหว่างคุณกับเขาคือ มีแต่ไม้อะเธอ Seven of Wands ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะ คุณสองคนอาจจะทัศนคติไม่ตรงกัน เวลาพูดอะไรก็จะมีเรื่องทะเลาะกัน เวลาทำอะไรก็จะมีแต่อุปสรรค คุณรู้สึกเหนื่อย การอยู่กับคนคนนี้คุณมองว่ามันเหนื่อยมากที่คุณจะต้องแบบแบกรับภาระใดๆก็แล้วแต่คนเดียวตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานระดับบิ๊กๆอาจจะมีงานที่มั่นคงส่วนตัวเขาก็อาจจะไม่เป็นโลเป็นพาย หรือว่าตัวเขาอาจจะแบบว่าทำอะไรแล้วก็มีแต่ปัญหามาให้คุณเครียดนะคะ คุณสองคนก็เลยจบกัน แต่ว่าในใจลึกๆ คุณก็ยังคิดถึงแล้วก็สงสารเขาอยู่นะคะ ตอนนี้นางฟ้า Random of Love ไม่รู้ว่าคุณห่างกันเลิกลากันไปเท่าไหร่นะคะ มีเลข 7 เลข 4 นะคะ เลข 1 ในความสัมพันธ์นะคะ 1 4 7